สวัสดีครับบ่าวติคนเดิมมาแล้วครับวันนี้เหมือนเดิมครับมาทำคลิป Review งานรองเท้าครับวันนี้มีรองเท้ายี่ห้อที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปตีเข้านะฮะจริงๆเข้าเยอะแต่ว่ายังไม่เคยทำคลิปลง YouTube นะครับเพื่อนๆมาดูรองเท้าอะไรเป็นรองเท้า แตะหูหนีบนะฮะแตะหูหนีบยี่ห้อดังเลยแหละนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Fitflop นะฮะ Fitflop เห็นไหม Fitflop เป็นรองเท้าแตะสุภาพสตรีนะครับรองเท้าอาการเป็นยังไงล่ะฮะอาการประจำของรองเท้า Fitflop คู่นี้ก็ ราคาเป็นพันเหมือนกันนะฮะหลายพันเหมือนกันนะครับ แต่ว่า กาวก็ชอบหลุดอย่างเงี้ยครับกาวเนี่ยอาการของเขาคือหลุดข้างเนี่ย หนังนี่หลุดนะครับพื้นหลุดนะครับเป็นอาการประจำตัวของรองเท้ายี่ห้อนี้นะครับ Fitflop ใช่ไหมฮะ FLL Fitflop ไปละ Fitflop นะครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมรองเท้าคู่นี้กันโดยการติดกาวด้านข้างนี้แล้วต้องมาเย็บด้านข้างนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูการซ่อมรองเท้ายี่ห้อ Fitflop กันนะครับเพื่อนๆ พิมพ์นิยมครับรองเท้านี้เดี๋ยวมาดูวิธีการซ่อมนะครับ ครับเราก็ มาเริ่มตากาวนะฮะก็มาตากาวกันก่อนตรงที่มันงาบที่หลุดตรงนี้นะครับมีด้านข้าง นะด้านหลังด้านหน้าไม่หลุด แหวะดูแล้วนะครับนิดหน่อย
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นะครับ มีรถหาเสียงผ่าน
ในวันที่ 14 พฤษภาคม
ก็มาทากาวกันนะครับเพื่อนๆก็ติดกาวปกตินะครับ ก็ติดเฉพาะที่หลุดนะครับ
ให้ถี่ถ้วนจะเป็นการเลือกอนาคต
เราก็ติดกาว เราก็ทาตรงที่มันหลุดแล้วนะครับแล้วก็ทาเข้าไป ทา ทุกจุดที่หลุดนะครับในส่วนที่ไม่หลุดไม่จำเป็นก็อย่าไปลอกนะครับเพราะว่า มันเหนียวอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ติดกาว ก็ติดระวังระวังนิดนึงเผื่ออย่ามันเลอะเทอะมากนะครับ แล้วก็มาติดด้านข้าง รองเท้าตัวนี้อาการประจำก็ประมาณนี้นะครับกาวหลุด แต่ถ้าอยู่เราก็ต้องมาเย็บนะครับเพื่อนๆตรงด้านข้างนี้มันเป็นส่วนที่หลุดง่ายนะครับถ้าเราติดกาวอย่างเดียว บางทีไม่อยู่นะครับทากาวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาทาอีกข้างหนึ่ง อีกข้างก็เหมือนกันนะครับอาการเขาเหมือนกันก็คือ หลุดตรงพื้นเนี้ยครับตรงพื้นหลุด รองเท้าซื้อไว้ถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆนะฮะ มันก็จะหมดอายุ ก็จะมีปัญหาแบบนี้ครับซื้อมาเก็บก็ จะกาวหมดอายุแล้วก็ อาการก็ประมาณนี้ ใครที่ซื้อรองเท้าเก็บก็ต้องระวังไว้นะครับว่า มาอยู่บ้านเราอากาศมันร้อนนะครับ แล้วก็เสื่อมไว เสื่อมก็ต้องมาซ่อมครับ ซ่อมก็ ถ้าอยู่ต้องเย็บที่บอกนะฮะติดกาว อยู่ได้ชั่วคราวนะฮะไม่ได้ไม่อยู่แต่อยู่ได้แต่ชั่วคราวนะครับเพื่อนๆได้ชั่วคราวเท่านั้น ก็อย่าลืมว่าของเดิมเราก็ติดมามันก็ อยู่ได้ไม่ทน มาหาช่างก็อย่าคิดว่าจะติดกาวแล้วอยู่ได้ทนนะครับเพราะมันไม่ทนหรอกมันต้องเย็บ แต่แนะนำอย่างนะครับลูกค้าที่ยังไม่มีความรู้หรือว่าใครยังไม่รู้อย่าไปติดกาวร้อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไปติดกาวร้อนเมื่อไหร่ พังครับยางบนนี้มันจะไหม้แล้วมันจะแข็ง เวลาติดกาวอื่นซ้ำติดไม่ได้เย็บก็เย็บลำบากนะเพราะมันแข็งนะครับเพื่อนๆอย่าไปใช้กาวร้อนติดเด็ดขาดมาช่างติดกาวยางไม่ก็เย็บนะครับ ส่วนด้านหน้าคู่นี้ไม่หลุดนะครับเพื่อนๆรอแห้ง20 นาทีนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็บนะครับ ครับก็กาวก็เริ่มแห้งแล้วนะฮะเดี๋ยวก็มา จับกดแปะเข้าไปนะครับเพื่อนๆ จึกไล่ รองเท้า Fitflop ของสุภาพสตรีนะฮะของผู้หญิงนะครับเพื่อนๆก็ติดกาวเย็บข้าง ติดกาวก็ประมาณนี้นะครับก็ทุบๆนิดนึง นะครับ นี่เดี๋ยวก็มาเย็บข้างๆนะครับ จับกดเข้าไป เดี๋ยวเรามาเย็บรองเท้า Fitflop นะ Fitflop นะครับ Fitflop เราเย็บข้างตรงนี้นะครับเพื่อนๆเตรียมเชือก ก็เย็บเหมือนกับเย็บรองเท้าทั่วๆไปนะครับแต่ว่าอันนี้เย็บนิดเดียวเย็บข้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็มาแทงกันนะ แทงเข้าไปข้างในให้มันให้เข้าร่องนะครับข้างในมันจะมีร่องอยู่ไหม เนี่ยจะมีร่องให้เข้าร่องกันพอดีนะครับจะได้เป็นตะเข็บสวย ดึงนิดเดียวนะครับตัวนี้ แทง เย็บรองเท้า Fitflop ตะเข็บสั้นนิดนึงนะครับตะเข็บสั้นๆให้ดูสวยหน่อยเพราะว่า มันแทงเข้าใน นี่ครับเย็บ ไอ้ข้างๆนี้ถ้าเราไม่เย็บไม่อยู่ครับเดี๋ยวใส่ไปสักพักมันก็หลุด ก็เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็เย็บแบบนี้ทั้งสองข้างทั้งคู่ฮะเย็บเหมือนกัน นะครับเพื่อนๆนะเย็บเหมือนกันนะครับ เราก็ตัดเชือกเราต้องผูกปมนะครับตอนนี้ไม่ผูกปมเดี๋ยวหลุดนะครับจะต้องผูกปมเหมือนเงื่อนตายฮะ แล้วลนไฟนิดเชือก ครับผมเราก็เย็บด้านข้างแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหม Fitflop ตะเข็บสั้นๆนี้ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับมีตะเข็บเล็กเย็บนิดนึงนะครับ เย็บตะเข็บด้านข้างดึงไม่ให้มันหลุดนะครับดึงไว้เลยยี่ห้อ Fitflop นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเย็บเสร็จมาเพื่อนๆดูนะเย็บแบบเดียวแบบนี้เดี๋ยวผมเย็บให้เสร็จก่อนนะครับ ให้ดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆครับผมสรุปแล้วรองเท้า Fitflop คู่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะรองเท้า Fitflop หูหนีบเนี่ยครับของสุภาพสตรีนะครับ Fitflop อาการก็คือพื้นตรงนี้หลุดนะครับแล้วก็ข้างๆหลุดตอนนี้ผมก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆดูข้างๆเย็บนะครับ เห็นไหมมีรอยเย็บข้างในมีรอยเย็บนะครับเย็บตะเข็บชิดหนึ่งข้างๆก็ติดกาวแล้วนะครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะฮะคู่หนึ่ง อาการเหมือนกันคือหลุดด้านข้างเย็บให้แล้วแล้วก็กาว นะครับ ด้านหน้ายังไม่หลุดก็ไม่ได้ติดกาวเลยนะครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับติดกาวแล้วก็เย็บตะเข็บชิดด้านข้างนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ยี่ห้อนี้อยู่ Fitflop นะครับก็ถ้าหลุดเข้ามาติดกาวเย็บนะครับติดกาวอย่างเดียวอยู่ได้ไม่นานนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับวันนี้ทำคลิป Review รองเท้า Fitflop นะเพื่อนๆนะใครที่มาติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Fitflop เย็บด้านข้างนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน